สื่อไหนมาแรงเป็นที่น่าสนใจและ top form ที่สุดในตอนนี้ ติดตามเราได้ที่ปักหมุดสื่อศาลปกครองค่ะ ปักหมุดสื่อศาลปกครองในวันนี้ ดิฉันมีสื่อประชาสัมพันธ์ของศาลปกครองที่น่าสนใจมานำเสนอค่ะ นั่นคือคู่มือการดำเนินคดีปกครองทางอิเล็กทรอนิกส์สำหรับประชาชน คู่มือนี้จะทำให้คุณผู้ชมได้ทราบถึงรูปแบบและขั้นตอนของการดำเนินคดีในศาลปกครองที่ถูกต้องและชัดเจนมากยิ่งขึ้นค่ะ โดยคุณผู้ชมสามารถเปิดอ่านและดาวน์โหลดไฟล์ได้ที่ all cloud dot admincourt dot go dot th คลิกเลือกหนังสืออิเล็กทรอนิกส์ หรือเว็บไซต์ศาลปกครอง ดับเบิลยู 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 ดอท แอดมินคอร์ต ดอท จี โอ ดอท ที เอช ภายในคู่มือประกอบด้วยขั้นตอนการลงทะเบียนและการเข้าใช้งาน ผู้ใช้งานสามารถลงทะเบียนเพื่อเข้าสู่ระบบผ่านเว็บไซต์ของศาลปกครอง หรือเข้าสู่ระบบงานโดยตรง และเลือกวิธียืนยันตัวตนผ่านแอปพลิเคชันไทยดี หรือจะเลือกวิธีระบุชื่อผู้ใช้งานและรหัสผ่าน รวมถึงการกรอกรายละเอียดต่างๆ เพื่อความสมบูรณ์พร้อมใช้งาน การดำเนินคดีปกครองในศาลปกครองชั้นต้น และศาลปกครองสูงสุด คดีฟ้องตรง แนะนำขั้นตอนการใช้งาน และการดำเนินการในส่วนต่างๆ ของการดำเนินคดีปกครอง ตั้งแต่การยื่นคำฟ้อง การยื่นคำให้การ การยื่นคำคัดค้านคำให้การ การยื่นคำให้การเพิ่มเติม การยื่นคำร้องคำขอ การยื่นคำแถลงคำชี้แจง การดำเนินการเกี่ยวกับค่าธรรมเนียมศาล การยื่นคำขอพิจารณาคดีโดยวิธีทางอิเล็กทรอนิกส์ หรือระบบการประชุมทางจอภาพ การยื่นคำตอบรับการใช้ระบบงานคดีปกครองอิเล็กทรอนิกส์ การดำเนินคดีปกครองในศาลปกครองสูงสุด คดีอุทธรณ์ ผู้ใช้งานจะได้ทำความเข้าใจเกี่ยวกับขั้นตอนการดำเนินการในส่วนต่างๆ ตั้งแต่การยื่นคำอุทธรณ์คำพิพากษา การยื่นคำแก้อุทธรณ์ การยื่นคำร้องอุทธรณ์คำสั่ง คดีของท่าน สำนวนคดีอิเล็กทรอนิกส์ หากคุณผู้ชมมีความประสงค์จะดูรายละเอียดข้อมูลการยื่นเอกสารคู่ความ คำร้องคำขอในคดี หรือต้องการเข้าถึงสำนวนคดีอิเล็กทรอนิกส์ เพื่อติดตามความเคลื่อนไหวคดี ในคู่มือจะมีการอธิบายวิธีการเข้าถึงข้อมูลได้โดยง่ายค่ะ ระบบกำหนดระยะเวลาดำเนินงานคดีปกครอง หากต้องการจะใช้ระบบกำหนดระยะเวลาดำเนินงานคดีปกครอง เพื่อตรวจสอบความคืบหน้าของการดำเนินงานคดีในศาลปกครอง สามารถลงทะเบียนยืนยันตัวตนก่อนเข้าใช้งานได้ที่เว็บไซต์ศาลปกครอง ซึ่งคู่มือนี้จะแนะนำช่องทางการเข้าสู่ระบบ เพื่อติดตามความคืบหน้าคดีของท่าน และข้อมูลกำหนดระยะเวลาของคดีที่กระทบต่อประโยชน์สาธารณะ รวมถึงติดตามความคืบหน้าของคดีที่ได้รับความเดือดร้อนจากความล่าช้า คู่มือการดำเนินคดีปกครองทางอิเล็กทรอนิกส์สำหรับประชาชน พร้อมให้คุณผู้ชมเปิดประสบการณ์การเข้าถึงระบบงานคดีที่ทันสมัย เพื่อสร้างความเข้าใจและทราบถึงขั้นตอนของการดำเนินคดีในศาลปกครองได้อย่างถูกต้อง และสามารถนำไปใช้งานได้สะดวกและง่ายขึ้นค่ะ ครั้งหน้าปักหมุดสื่อศาลปกครองจะนำเสนอสื่อประเภทใด ห้ามพลาดและฝากติดตามด้วยนะคะ